เราต้องใกล้ชิดกับซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อาจจะมีบางคนบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ อาจจะมีคนบอกว่าสาว่ามันจะไม่ใช่เพราะดาราศาสตร์เขาบอกอย่างนี้บอกอย่างนี้บอกอย่างนี้พี่น้องครับด้วยความเคารพ บรรดาพวกที่คั่งดาราศาสตร์นะครับ ดาราศาสตร์ เป็นเครื่องมือ แต่ด้วยกับเรื่องนี้เรื่องจันทร์เสี้ยวในการเข้าเดือนออกเดือนนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสั่งใช้ให้ดู แล้วถ้าดู เห็นประจักษ์นบีบอกให้รับ ให้เลิกถือศีลอด แล้วประกาศในวันนั้น คือวันอีด คำถาม เรารู้ไหม คำถาม เราทราบไหม คำถาม เราพิสูจน์ได้ไหม คำถามแล้วมันประจักษ์ไหมครับ ถ้ามันประจักษ์พี่น้องวันนี้เรากล่าวตักบีรอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรวะลิลลาฮิลฮัมด เมื่อสิ่งต่างๆเหล่านี้ประจักษ์ชัดเจน เมื่อสิ่งต่างๆเหล่านี้พิสูจน์ได้ ถึงแม้บางคนเขาอาจจะบอกว่ามันอาจจะเป็นไปไม่ได้ เพราะดาราศาสตร์เขาบอกแบบนี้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  ความประจักษ์ชัดมันน่าจะเป็นไปไม่ได้ แต่นบีสอนพวกเราให้ดูนบีสอนให้พวกเรานั้นให้ประจักษ์กับสิ่งที่เห็น ถ้าข่าวพิสูจน์ได้ สืบได้ บอกกล่าวได้ นั่นท่านรับเพราะนบีทำให้ดูแล้วนบีทำให้ประจักษ์แล้ว กองคาราวานเดินทางมา นบีถามเอ้าพวกท่านไม่ได้บวชหรอ ก็พวกเราเห็นจันเสี้ยวนบีนบีไม่เห็นหรอครับนบีถามนบีสอบพอนบีสอบซอฮาบะบอกฉันเห็นคนนี้เห็นคนนี้เห็นคนนี้เห็น กล่าวกะลิมะห์ได้เห็นอย่างชัดเจนนบีก็บอกกับบิลาลไปประกาศ ว่าพวกเราให้เลิกถือศีลอด แล้วไปละหมาดอีดในวันรุ่งขึ้น นี่เป็นซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นี่เป็นความประจักษ์ชัดที่ขึ้นอยู่กับตัวบท นี่เป็นสิ่งที่พวกเรานั้นพยายามที่จะทำให้ใกล้ชิดกับซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แม้ว่าอาจจะมีคนมาบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ แม้ว่าอาจจะมีคนมาบอกว่ามันสาจะไม่ใช่ แม้จะมีคนมาบอกว่ามันไม่น่าเป็นไปได้แต่พี่น้องอัลลอฮุมมะอัชฮัดขออัลลอฮ์ทรงเป็นพยาน ว่าพวกเราพยายามอย่างที่สุดแล้วแม้ว่าเราจะไม่ได้นอน แม้ว่าเราจะเหนื่อยล้า แม้ว่าเราจะต้องอ่อนแรง แต่การที่พวกเราขอยืนเคียงข้างกับซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่มันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดบนโลกดุนยานี้แล้วพี่น้องครับอัลลอฮุอักบัร อัลลอฮุอักบัร ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรวะลิลลาฮิลฮัมด์ พี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายครับ